สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุภูสุคนแต่สาวแต่เสี่ยวอีกแล้วด้วยจ้า มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า บัดฝนตกมาเทียเดียวบัดเห็ดผัดอยากเกิดปะนี้ สุดท้าย แห้งอีกแล้วจ้ะพี่น้องแห้งอีกแล้วมาเก็บเห็ดดินจ้านี่จ้า อ้าว ผมจ้า ปฏิพ่อได้แกงบ่เฮ้ามื้อเนี่ย โอ้ยนะ แล้วเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยสิ ดอกน้อยกับเบิดบัดนี้จังได๋จะว่ามาแรงบัดนี้โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาสองมือจ้าทุกคน
ก่อนพอดีประมาณก่อน
จ้าดอกน้อย ดอกน้อยอึ๊บโอ้ย แข็งดีอยู่จ้ะ นี่จ้ะ แกงแซ่บเถอะเด้ แข็ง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 นี่ อืมเอามา เอาหมดจ้ะ โอ้ อ่อนๆดูจ้ะ อืม อืม อืมอีกดอกนึง อือดอกน้อยตัวนี้ปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บดอกดีอันนี้ดอกเน่ามึงดู แข็งขอร้อนหินเหี่ยวมึงดู เอาไปเฮ็ดเสื้อจ้ะไปโอ้นั่นดอกนึง ใบใหม่ใบเดียวปกหัวปอยองอยู่นี่ ปึ๊บนี่ นี่ นี่จ้ะ ปึ๊บ นี่เห็ด เห็ด เห็ด ไปข้างบนอีกจ้ะอุ้ย โอ้ย อือฮึ
อืมอืมขอมือด้วย
เท้าออกลาไป เน่าหมดทุกคนเลยพี่ พี่ เน่าหมดเน่าหมดเห็ดอ่ะ อืม อึบ โอ้ยุงยุง ยุงมาแล้วยุงมาแล้ว โอ้ยจะอึบ งามดีจ้ะทุกคน จ้ะ
ไปเฮา
ไปแต่เฮาละ พุ่นจ้ะทุกคน
ไปไปงำกันหมดเว้ยซั่น
พุ่น พุ่นจ้ะ พุ่นขาวหลากทางในปะเดี๋ยวพาไปเก็บจ้ะ จ้ะ งามงาม
กันเถอะ
ดอกน้อยก็มี เอาโลดจ้ะ
บ่ต้องเกงขายาวนี่หว่า
นี่ นี่
เกงขาสั้น
นี่
อันนี้ก็แกง มันคนสั่งมัน
บ่อึด
มันดอกน้องงามอยู่แล้ว
บ่งามก็เอา พุ่น
แกงกินเอง
นี่จ้ะ ปึ๊บ จ้ะ นี่ ไปไปเก็บไปทั้งพุ่นจ้ะจ้ะ ชุบ จ้ะดอกนึงทุกคนแข็งแข็งเกิดน้ำซอกเห็นปุ๊บอีกดอกนึงพุ่น เดี๋ยวเราพาลงไปเอาจ้ะ ไปเก็บผลผลก่อนจ้ะ แข็งแข็งงามๆอยู่จ้ะทุกคน อีกดอกนึง จ้าทุกคนจ๋าตอนนี้ก็มาต่อปลาที่สองแล้วจ้าทุกคนจ๋านี่เพียโอ้ดอกงามดอกงามเพีย มีอยู่พี่เนี่ยอยู่ อืม อืมคุณน่ะ คุณน่ะพี่น้อง โอ้โอ้จะได้กินกับปลาที่สองเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ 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 ดอกนี้ดีไปพอ เออเฮ้ยว่าได้ละเอาไว้ซะ ดอกนึงจ้ะ ปึ๊บอืมงาม ไปหาอีกจ้า จ้าดอกนี้ ดอกนี้เป็นยังไงอาการ อาการหนาเป็นห่วง ถือกินมาแล้วเอาไว้ซะปวกจ้ะปวก จ้ะ จ้ะ ไปหาอีกจ้า บ่ได้มาหลายมือจ้ะทุกคนเน่ามือเอาโลดจ้ะ เพิ่งในจ้ะทุกคนต้องเก็บไว้เลยจ้ะหมดขั้นบัดนี้ หมดขั้นกะหลายจ้ะพี่น้อง อืม อืมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเขาออกลาอยู่พุ่นน่ะเฮ็ด อืม อืมอืมอืม อืม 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 หมดขั้นเลยเบิ่งแน่จ้ะทุกคนนี่ กัดเจ็บเถอะดิ มึงเนี่ยทั้งดอกเน่าทั้งดอกบ่เน่าเต็มทีบอยู่ อุ้ย เสียดายคักว่ะ อุ๊บโอ้ย นี่ นี่ นี่
ดอกงามมันเห็นบ่
อืม
ผมไม่เชื่อ
โอ้ยเน่า เออเน่าถิ่มเบิดจ้าพี่น้อง โอ้ยจ้าทุกคนโอ้ยหมดคันหมดคัน โอ้ยเน่าหมดดูเสียดายดิ โอ้ย
เอาแล้ว
เบิ่งเลยจ้าทุกคนเบิ่งเลยเน่าหมดแม่ดู ปวกหลายปะเนี่ยตรงเนี้ยปวกกินจ้ะพี่น้อง
ดอกงาม
จ้ะสองดอก อึ๊บ โอ้แตกเน่าแล้วนะครึ่งหนึ่งเอาครึ่งเดียวจ้ะ ไป นี่จ้าทุกคนจ้าเห็ดสองปลาของพวกเฮา เครื่องกับตาจ้ะ ไปพอได้กินอยู่ดอกจ้าปะเนี่ย ไปบ้านสักก่อนปะเนี่ยไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเฮาจ้าทุกคนจ้า เมื่อยแล้ว คือสิบ่ได้มาเก็บอีกง่ายดอกจ้าทุกคนนะคะ พอกันในคลิปวิดีโอถัดไปเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้าขอบคุณที่รับชมจ้า